Esta noche bailamos.
อันนี้ไปทำอะไรคะพี่น้อย
ให้อาหารครับฮิปโป แยมโล ไอเนี้ยนะแยมโล
อ๋อ
เยี่ยม
แยมโลของฮิปโป มันหยวกกล้วยใช่ไหมคะพี่น้อย
ใช่ครับ เห็นไหมเขาบอกว่ากินผักเนี่ย จะทำให้ผอมหุ่นเชฟเห็นไหม
จริง
ดูมันดิ
อ้วนจะตาย
อ้วนตับเลย อันนี้เป็นใหญ่อันดับสามสัตว์บกนะ ไม่ใช่สัตว์น้ำนะ แต่ชีวิตส่วนใหญ่อยู่อยู่ในน้ำขับถ่ายผสมพันธุ์คลอดลูกให้นมลูก
อ๋อค่ะ อืม
หนังหนาห้าเซนไขมันล้วน
แล้วปกติฮิปโปกินอะไรมั่งคะพี่น้อย
ๆอ่ากินพืชครับเป็นอาหารหลักเลยแล้วก็หญ้าหญ้าจะเป็นอาหารโปรด
หญ้าอะไรคะ หญ้าทั่วไปแบบนี้ได้เลยเหรอคะ
ใช่ใช่ตอนช่วงเวลากลางคืนเนี่ยคือเขาจะออกตามธรรมชาตินะเขาจะออกมาหากิน
Have you ever been down in Jamaica? Made a one stop in Montego Bay. Catch a taste of the tropical.
มาแล้วครับแรดพามาแรด
โอ้พี่น้อย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเข้าไป อันนี้มันทำเนียบดารานักแสดง เอ๊ะทำไมคนนี้คุ้นๆ
คนนี้ก็หล่อเลยอ่ะ
หล่อจังเลยอ่ะ คือเขาชอบกินหญ้าเหรอพี่น้อย
เขากินพืชเวลาป้อนนะครับต้องอย่างนี้อ่าอ้าปาก
ค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้มาตัวนี้ หนังหนาสายตาสั้นเหมือนกัน
หนังหนาสายตาสั้น
อืมแต่มีประสาทในการดมกลิ่นที่ดี
อย่างนี้โตเต็มที่เขาหนักเท่าไหร่คะ
เกือบสี่ตัน สามพันกว่ากิโล
อ๋อ ตัวนี้เขาอยากกิน คุณผู้ชมดูเขาทำหน้าดิ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
สมศรีครับสมศรีหูจะหูจะแหว่งเนี่ยขนเขาจะมีแค่ใบหูกะ
ผมสิ
กะตรงหางแค่นั้นเองเขาไม่มีฟันหน้า
อืม ดูดิ ไม่มี ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
มือแหย่เข้าไปได้นะ
หมด หมดแล้วไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้คืนอ่ะ เห็นถ้ามีสองนออย่างนี้คือตัวผู้ตัวเมียมีมีนอสองอันเหมือนกัน
ใช่ครับเหมือนกันหมดเลยต่างแค่ไซส์ขนาดแค่นั้นเองเอาดูง่ายๆเลยดูตรงอวัยวะเพศเลย
ใช่ไหมคะอ๋อ อ๋อ พี่น้อยแล้วทำไมเขาถึงตั้งชื่อแรดว่าแรดอะคะ
เอ่อคือมันมีพฤติกรรมในช่วงเวลาการผสมพันธุ์ของของเพศเมียเนี่ยเขาจะเชื้อเชิญตัวผู้โดยการพุ่งเข้าชน โดยที่ตัวผู้ไม่ระวังเนี่ยถึงถึงกับบาดเจ็บเสียชีวิตได้
อ้าวแล้วอย่างนี้จะเป็นการเชื้อเชิญไง
อืม เป็นการเชื้อเชิญ
ซาดิสนะเนี่ย
<laughs> เขาถึงเรียกว่าแรด
ซาดิสอะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ไปให้อาหารแรดกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักเรื่องของสัตว์อ้วนเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่านนี้กันดีกว่า ไปถามความคิดเห็นของเขากันนะคะว่าถ้าสัตว์เลี้ยงของเขาอ้วน เขาจะรู้สึกยังไง ไปชมกันค่ะ
ฟ้า ในคืนเหงา ไม่มีดาวมีเพียงเราที่มันเหงา ใจ จากกันวันนั้นมันช่างห่าง ไกลเธอจะคิดถึงฉันไหมในใจเธอ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมรายการ Pet Lover by Jerhigh นะครับ ผมกฤต พรรณนานะครับ ตอนนี้มีซิงเกิลฟ้าฝนคนเหงากับค่ายโมโนมิวสิกนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับหมานะครับ หมาพันธุ์ยอร์กเชียร์ชื่อบะหมี่นะครับ ในโชว์ เห็นครับ ตัวนี้ก็คือซื้อมา ตั้งใจจะให้มาเป็นเพื่อนเล่นกับลูกสาว ส่วนตัวจะเป็นคนชอบหมาไม่ค่อย hyper มากนิ่งๆเลยครับ ตัวนี้จะบะหมี่จะแบบนั่งนิ่งมากตอนที่ไปซื้อครับ นั่งนิ่งแล้วก็นอนไปนอนตรงขาของน้องเพลงลูกสาวนะครับ นิ่งแบบว่าเฮ้ยโหตัวนี้ถูกชะตามากเลยก็เลยเลือกตัวนี้มา พอกลับบ้านมา กลายร่างครับ <laughs> กลายร่างเป็นคนละคน หลังจากที่ซื้อมาพักหนึ่งก็เวลาเวลาเขาจะชวนเล่นเขาจะชอบเล่นการให้ให้ผมปาบอลคือตอนแรกผมจะสอนสอนให้เขาปาปาบอลแล้วก็คาบกลับให้เรานะครับแต่ไปไปมาคือพอเริ่มทำได้ปุ๊บเนี่ย หลังจากกลับจากทำงานเขาจะมาชวนเล่นอย่างนี้ตลอดคือไม่ยอมไม่ยอมเลิกเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ ถ้าหมาอ้วนมากไปเนี่ยผมว่ามันก็จะไม่ดีกับสุขภาพอย่างเช่นหมาถ้าพันธุ์ใหญ่ๆนิดนึงก็จะมีผลเรื่อง เรื่องข้อขาอะไรเพราะเคยเลี้ยงบูลด็อกที่อ้วนมากๆก็ต้องดูแลเรื่องอาหารดีๆเหมือนกันนะครับอ้วนไปก็ไม่ดีถึงจะน่ารักนะครับก็มีคงจะอ้วนยากเพราะว่าดูแลอาหารอย่างดีเหมือนกันครับก็คือให้ทานอาหารวันละจะกำหนดไปเลยวันละกระป๋องนึงซึ่งตั้งเอาไว้น่าจะอ้วนยากครับ ครับที่ให้ลูกได้ดูแลสุนัขก็คือส่วนตัวผมกับแฟนเนี่ยเป็นคนรักสุนัขอยู่แล้วก็อยากให้ลูกรักสุนัขด้วยแล้วก็ตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยข้างๆบ้านเขาก็เลี้ยงเลี้ยงแมวเปอร์เซียนะเขาจะชอบไปเล่นด้วยก็เลยอยากให้เขามีเพื่อนเล่นทำให้เขามีจิตใจจิตใจดีจิตใจอบอ้อมอารีแล้วก็มีความรับผิดชอบเรื่องการ หลายๆเรื่องเรื่องอาบน้ำเรื่องให้อาหารในอนาคตครับก็พอมีลูกกับหมานะครับก็คงดูแลคนละแบบกันเพราะว่าลูกนี่คงต้องเอาใจใส่อีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกันคือบะหมี่จะชวนจะชวนลูกเล่นแล้วก็ลูกก็จะเล่นกับบะหมี่มีความสุขกันตลอดนะฮะถ้าอยากพาไปน่าจะอยากพาไปสนามกว้างๆใหญ่ๆให้เขาวิ่งเล่นนะครับพอดูท่าทางเขาจะชอบอยากพาไปทะเลด้วยนะครับก็คงคงน่าจะวิ่งเล่นกับลูกสาวเนี่ยแหละครับ <laughs> น่าจะสนุกดีฮะหรือไม่ก็เล่นน้ำทะเลกับลูกสาวอะไรเงี้ย ครับถ้าเปรียบหมานะครับผมผมว่าเปรียบเป็นเพื่อนแท้ของเราแล้วก็เพื่อนรักของเรานะครับที่อยู่กับเราตลอดเวลาแล้วก็รักเราโดยไม่มีข้อแม้นะครับถ้าเห็นน้องหมา นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งอยากร้องให้ฟังก็น่าจะเป็นเพลงของผมเองชื่อว่าเพลงหมาในบ้านอยู่ในอัลบั้มชุดแรกที่ทำนะครับเพลงนี้ก็จะพูดถึงความรักของหมาที่มีให้คนโดยไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ให้เฉพาะการกระทำเพราะว่าเขาพูดไม่ได้
ลืมตาขึ้นมามันก็เห่า ตื่นแต่เช้าก็เข้ามาทักทาย คาบรองเท้ามาให้เราใส่ จะไปไหนก็เดินไปข้างกัน พอเราคุยก็นั่งฟัง พอเราซึมก็ชวนไม่ให้ว่าง อย่างกับมันจะเข้าใจ เจอยังไงไม่ทิ้งกัน เจ้าเท่านั้นที่เป็นเพื่อนแท้ไม่เคยแปลเปลี่ยน รักด้วยการกระทำไม่มีถ้อยคำอื่นใด รักด้วยความจริงจังของใจ ไม่เคยเปลี่ยน
ครับก็ตอนนี้ผมมีซิงเกิลชื่อฟ้าฝนคนเหงานะครับอยู่กับค่ายโมโนมิวสิกนะครับตอนนี้ดาวน์โหลดเพลงฟ้าฝนคนเหงาได้แล้วนะครับดอกจันสามสามหกหกเก้าสามเจ็ดนะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ